สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับก็มีรถหรูคุณภาพนะครับอีกหนึ่งคันนะครับมาแนะนำคุณลูกค้านะครับนั่นก็คือเจ้า BMW นะครับตัวซีรีส์ห้า ตัว ห้าสองห้า ดี นะครับ M Sport นะครับเป็นตัวโฉม แอล ซี ไอ แล้วนะครับก็ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบหก ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแนวซีดานนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า BMW Series ห้า คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับมาพร้อมฟังก์ชันออปชันนะครับสุดคุ้มอ่าก็สนใจยังไงนะครับลองแวะเวียนเข้ามาดูได้ที่เต็นท์รถยนต์ oatarthomecar นะครับที่ชลบุรีบางแสนนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับจะพามายนโฉมหน้านะครับสำหรับเจ้า BMW ตัวซีรีส์ห้านะครับตัวรุ่น ห้าสองห้า ดี M Sport นะครับอ่าก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเขามีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้าง นะครับเริ่มจากตัวด้านหน้าดีไซน์ด้านหน้านะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยมาพร้อมกับตัวแบบไตรคู่นะครับตัดด้วยลายขอบโครเมียมสวยๆนะครับบริเวณตรงกลางมาพร้อมสัญลักษณ์ BMW นะครับอ่า เถิบมานะครับตัวไฟหน้านะครับตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับก็เป็นโฉมนะครับ แอล ซี ไอ แล้วนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับอ่าโปรเจคเตอร์แบบในส่วนของตัวนะครับ Adaptive แอล อี ดี อ่าเป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์แบบ Adaptive แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า นะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญมีในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้ามีในส่วนของตัว Parking Sensor ให้รอบคัน นะครับดูสวยๆเลยนะครับเถิบมาในส่วนของตัวด้านข้างล้อนะครับก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้เป็นลายแม็กห้าก้านคู่นะครับเป็นชุดแต่งล้อแม็ก M Sport นะครับจากโรงงานคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดแต่ง M จากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ในส่วนของตัวชุดความหรูหรานะครับ แล้วก็นะครับด้านข้างเห็นไหมฮะมาพร้อมสัญลักษณ์ ตัว นะครับ M Sport นะฮะกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างมือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยลายขอบคิ้วนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับมือเปิดก็มาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะครับ อ่าระบบเบรกช่วงล่างจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับอ่าแล้วก็ด้านบนหลังคาจะมีเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม นะครับไฟท้ายด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบทูบแบบเส้นสวยๆเลยแล้วก็มาพร้อมสัญลักษณ์รุ่นนะครับตัว ห้าสองห้า ดี นะครับตัวนี้อ่า แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคันนี้ยังเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบนะครับ kick sensor อ่าเดี๋ยวผมเตะเปิดให้ดู นี่นะครับเตะเปิดแบบไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าภายในดูกว้างนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับแล้วก็ parking sensor ด้านหลังรอบคันนะครับก็ นะครับออปชั่นแน่นๆนะครับยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวประตูดูดแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้นะครับปิดเบาๆประตูดูดแบบไฟฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปเก็บในส่วนตัวชุดรายละเอียดภายในกันนะครับตามมาเลย สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถ นะครับกับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราไม่ว่าท่านจะซื้อสดนะครับ ก็ไม่เสีย แวต ฟรีในส่วนของตัวค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้อ่าเปิดฝากระโปรงด้านหน้ามาก็จะมีโช้คค้ำฝากระโปรงให้แบบนี้เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว Twin Power Twin Power Turbo นะครับมาพร้อมกับแรงม้าสูงสุดสองร้อยสิบแปดแรงม้า นะครับและที่สำคัญนะครับเราเน้นรถหน้าตาเดิมนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับคานเดิมเห็นไหมฮะหมายเลขตัวถังเพจเดิมอยู่ครบ อ่าต้องบอกว่านะครับรถของเราเน้นคุณภาพทุกคันนะครับก็สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูก่อนได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในกันนะครับก่อนอื่นผมให้ดูในส่วนตัวชุดประตู ประตูดูดก่อนเมื่อกี้ต้องขอประทานขออนุญาตประทานอภัยนะครับผมปิดแรงไปหน่อยอันนี้ผมปิดเบาๆแล้วนะดูใหม่นะครับนี่นะครับปิดเบาๆประตูดูดอ่าจะเป็นแบบประตูดูดนะครับ อ่า แล้วก็ภายในนะครับถูกตกแต่งด้วยโทนนะครับ สีน้ำตาลนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ แบบอ่อนๆนะต้องบอกดูสวยเลย นะครับ ในส่วนของตัวเบาะ คู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหน้าฝั่งคนขับมาพร้อมกับ Memory Lock นะครับ หรือ Memory Set สองตำแหน่ง แผงสวิตช์กระจกประตูออโต้ทั้ง สี่ บานมาพร้อมกับในส่วนของตัวม่านบังแดดหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้าดูดิครับ แผงสวิตช์แผงสวิตช์กระจกประตูเนี่ยก็จะตัดด้วยลายหนังสีน้ำตาลอ่อน พร้อมกับในส่วนของตัวชุดลายโครเมียมสีเงินนะครับ ตัดกับขีบนะครับ ลายเส้นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆเลย นะครับอ่าดูพวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับสามก้านแบบ M Sport นะครับนี่เลยนะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบ M Sport นะครับ ตัดด้วยลายขอบเส้นนะครับ เป็นสีเงินสวยๆนะครับ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ปุ่ม Paddle Shift นะครับ แล้วก็ยังมี เครื่องปรับปุ่มควบคุมเครื่องเล่นวิทยุนะครับ พร้อมกับรับคำสั่งเสียงนะครับ ต้องบอกว่า ดูหรูหราจริงๆนะครับ เถิบมาที่แผง คอนโซลฝั่งด้านขวาก็จะมีตัดลายขอบเป็นสีน้ำตาลกับลายขอบเส้นสีเงินนะครับ มาพร้อมกับปุ่มปรับไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับความสว่างของตัวชุดเรือนไมล์รวมไปถึงนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้ปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นแบบปุ่ม Push Start อ่า ดูดิครับ หน้าจอเรือนไมล์แบบใหญ่ๆ กว้างๆนะครับ คันนี้รถวิ่งอยู่ที่ เก้า เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ นี่เลยนะครับ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ก็ถือว่าโดยรวมใช้งานถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เถิบมาที่หน้าจอเครื่องเล่นนะครับ หรือจอมอนิเตอร์ด้านบน นะครับ เป็นจอใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอหน้าจอประมาณขนาดประมาณ สิบ นิ้ว รองรับในส่วนตัวชุดระบบนำทางแบบ Navigator นะครับ รองรับเครื่องเล่นในส่วนของตัวพวกคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ รวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธมาพร้อมกับในส่วนของตัวนะครับเอ่อ จอสติ๊กหรือในส่วนของตัวแผงควบคุม control อยู่ที่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ สามารถเลื่อนนะครับ หมุนปรับเลื่อนดูดิครับ ซูมในส่วนของตัวแผนที่ได้แบบนี้หรือ นะครับ จะไปเลือกปรับในส่วนของตัวชุด multifunction ต่างๆ ได้หมดนะครับ แผงควบคุมตัวนี้นะครับ สามารถฟังคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ แบบนี้ได้เลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้หมดนะครับ อ่า ก็ตามความสะดวกของเราว่าเราเน้นแบบไหนนะครับ สามารถเพิ่มเสียง นี่เลย อ่า เพิ่มเสียงลดเสียง ผ่านตัวชุด นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้ ถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้นะครับเอ่อลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพงของตัว Hi-Fi นะครับ เป็นเครื่องเล่นวิทยุของ BMW แบบเอ่อ performance เอ่อแบบของพูดผิดแบบของ professional professional นะครับ ครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เครื่องเสียงระบบดีเลยนะครับอ่า มาพร้อมกับตัวในส่วนของตัวช่องลมแอร์ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมาก มาพร้อมกับระบบนะครับ เซ็นทรัลล็อกประตูนะครับ ต้องบอกว่า โดยรวมออปชันถือว่าดูดีนะครับ ผมต้องอธิบายอย่างนี้เออสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ BMW อยู่แล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าโดยโดยรวมนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าสวย ส่วนในเรื่องของตัวรายละเอียด ผมต้องแจ้งก่อนว่า คันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของตัวรายละเอียดมากนัก เพียงแต่ว่านะครับพามาดูออปชันที่เขามีนะครับ ใช้คำว่าพามาชมแล้วกันเนาะส่วนถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะรู้รายละเอียดของตัวสำหรับเจ้า BMW Series ห้า ตัว ห้าสองห้า ดี M Sport คันนี้เนี่ยสามารถ search จากใน Google ได้นะครับ ก็จะมีนักรีวิวที่เขาบอกออปชันอย่างลึกนะครับไว้ให้อีกทีหนึ่ง แต่คร่าวๆคันนี้ก็โดยรวมมาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator รองรับเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็มีในส่วนของตัวปุ่มฟังก์ชัน ในส่วนของตัวโหมดการขับขี่นะครับแบบนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับแบบนี้นะครับ สามารถนะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โหมดสปอร์ตแบบปี๊ดปาร์ตนะครับ หรือเป็นโหมด comfort นะครับ ก็คือแบบปกติ รวมไปถึงแบบ Eco Pro ก็คือแบบโหมดประหยัดนะครับ สามารถปรับโหมดอารมณ์ความขับขี่ตามวิสัยทัศน์ของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ อ่าที่เหลือก็ปรับมัลติฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ตามนี้นะครับ ต้องบอกว่าโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าออปชันเยอะเลยทีเดียว นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เครื่องเล่นนะครับ ในส่วนของตัวแผ่นนะครับ ดี วี ดี ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มในส่วนของตัวนะครับ ปรับในส่วนของตัวพวก ฟังก์ชันต่างๆนะครับ รวมไปถึงระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto แยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระ นะครับ เถิบมาที่บริเวณแผงคอนโซลเกียร์ นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สวยจริงๆนะครับ แผงคอนโซลเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเอ่อลาย Kevlar นะครับ แต่จะเป็น Kevlar สีเงิน นะครับ มาพร้อมกับตัวแผงควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดคอนโซลจะเป็นของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบจอยสติ๊กแบบนี้นะครับ สวยๆเลยมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะครับ พร้อม auto brake hold มีระบบ Parking Sensor นะครับ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ พร้อมกับในส่วนของตัวนะครับแบบเอ่อโหมดสปอร์ตนะครับ นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ดูโดยรวมดูสวยเลย ดูดิครับ เบาะหนังยังอยู่ในสภาพตึงๆ สวยๆ นะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดลดแสงแบบอัตโนมัติ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวชุด ไฟนะครับ เป็นไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านบนหลังคาก็จะตัดด้วยโทนสีดำนะครับ ม่านบังแดดเปิดไฟติดนะครับ อ่า ด้านซ้ายนะครับ ด้านฝาอันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ออปชั่นผมต้องพูดโดยรวมนะ ตัวนี้ก็ระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ถุงลม Airbag นะครับ ในส่วนของตัวระบบนะครับ เอ่อ Push Start นะครับ หรือ Start Stop Engine คันนี้มีให้ครบคันนะครับ อ่า ก็สนใจยังไงนะครับ ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้ ส่วนรายละเอียดอยากรู้ลึกๆว่าคันนี้นะครับสำหรับ BMW Series ห้า ตัว ห้าสองห้า ดี Sport เนี่ย เอ่อ มีออปชันอะไรบ้างนะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ลองไป search นะครับ ดูใน Google ได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมพามาดูโดยรวมว่าคันนี้นั่งสบาย ออปชันเพียบนะครับ รวมไปถึงม่านบังแดดหลังไฟฟ้า อ่ะ ผมเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ ม่านบังแดดหลังแบบไฟฟ้า อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ นี่เลย อ่า ก็โดยรวมถือว่า โอเคเลยทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ่า ด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวคอนโซลแอร์ก็แยกมาให้อีกนะครับ พูดง่ายว่าเย็นทั่วถึงแน่นอนเบาะที่นั่งแถวสองด้านหลังนะครับ ตรงกลางมีที่วางพักเท้าแขน พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำช่องวางของนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ มีจุดยึดนั่งสำหรับเด็กแบบ ไอโซฟิก นะครับ ด้านบนหลังคาก็ยังมีไฟเก๋งนะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ภายในนะครับ ดูดิครับ มีพรมปูให้เต็มคันสะอาดสะอ้านนะครับ ม่านบังแดดหลังคา เออผู้ผิดม่านบังแดดกระจกประตูนะครับ ก็มีให้แบบเมนนวลแบบนี้เลย นะครับ อ่า แล้วก็ ที่สำคัญประตูดูดนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นอีกด้านหลังนะครับ ยังเป็นนะครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ kick sensor นะครับ เตะเปิดฝาท้ายแบบนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้านะครับ และที่สำคัญเราการันตีตัวถัง นะครับ ว่ารถคันนี้หน้าตาเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยโดนชนมานะครับ ยินดีลงในสัญญาซื้อขายได้เลยนะครับ อ่า ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต้องบอกว่าสำหรับเจ้า BMW Series ห้า ตัว ห้าสองห้า ดี M Sport คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ออกรถกับเรา เราการันตีตัวถังเลขไมล์นะครับ ตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้มา เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ แถมเงินกลับบ้านให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ยินดีลงในสัญญาซื้อขาย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับเจ้านะครับ BMW Series ห้า ตัว ห้าสองห้า ดี M Sport ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคัน ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ